วรรณคำสำนวนไทย สำนวนดาบนั้นคืนสนอง ดาบนั้นคืนสนองหมายถึงคิดร้ายต่อผู้อื่น ย่อมได้รับกรรมที่ทำกับเขาไว้ สำนวนนี้มีที่มาจากตำนานศรีปราชญ์ของพระยาปริยัติธรรมธาดา ซึ่งเล่าว่าศรีปราชญ์เป็นกวีในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์โปรดศรีปราชญ์เพราะเป็นกวีที่มีปฏิภาณว่องไว แต่ถูกกริ้วด้วยเหตุที่ไปล่วงเกินนางข้าหลวง จึงถูกเนรเทศไปอยู่กับเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ภายหลังผิดใจกับเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช จึงถูกประหารชีวิต เมื่อสมเด็จพระนารายณ์ทรงทราบก็สั่งให้ประหารเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ก่อนศรีปราชญ์จะถูกประหารชีวิตได้แต่งโคลงอธิษฐานไว้ว่า ธรณีนี่นี้เป็นพยาน เราก็ศิษย์อาจารย์หนึ่งบ้าง เราผิดท่านประหาร เราชอบ เราบ่ผิดท่านมาล้าง ดาบนั้นคืนสนอง ตัวอย่างเช่น ทำกับพ่อแม่ไว้ขนาดนี้ ระวังดาบนั้นคืนสนอง